ธรรมสวัสดีนะคะ วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะขึ้น ข้อผูกพันกังวลหน่วงเหนี่ยวมนุษย์เนี่ยที่ทำให้เกิดการ หยุด กัก รั้ง ไม่ให้เราออกไปจากเครื่องทรมานหรือความทุกข์เนี่ยนะฮะ ข้อสุดท้าย คืออิทธิปลิโพธ ความที่มนุษย์ต้องคอยระวัง ไม่ให้อิทธิฤทธิ์หรืออะไรเสื่อมไปเนี่ย อิทธิฤทธิ์ในสมัยโบราณก็หมายถึง ตาทิพย์หูทิพย์หรือความสามารถที่จะเข้าใจผู้อื่น แต่ดิฉันว่าอิทธิฤทธิ์ในยุคนี้ข้อที่หนึ่งเลยก็คือสมาร์ทโฟน คือต้องคอยระวังว่าเราจะมีสมาร์ทโฟนพร้อมใช้หรือเปล่าเช้าขึ้นก็ต้องมาเสียบไฟฟ้าแหละ ต้องระวังไม่ให้เสื่อมถ้าเราไปไหนเนี่ยไปปฏิบัติธรรมอะโดยเฉพาะอย่างที่มหาสมมาตาเขาให้เก็บโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไว้เลยไม่ให้ใช้ดิฉันว่าคนบางคนนะแค่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือก็ไม่อยากจะเข้ามาปฏิบัติธรรมละ ที่สวนโมกก็ให้เก็บนะฮะโทรศัพท์เนี่ยไม่ให้ใช้ เพราะว่า หนึ่งนอกจากว่ามันจะมีเสียงดัง รบกวนตลอดเวลาแล้วเนี่ยมันจะทำให้คนคล้ายๆกับคอยเงียบว่าเราจะได้ข่าวอะไรจากใครไหม ดิฉันยังนึกถึงความจริงอยู่ครั้งหนึ่งนะ ก็คือขณะที่สอนฝรั่งที่สวนโมกอะ คือเราจะต้องเก็บโทรศัพท์ทุกอันน่ะเข้ามาไว้เพื่อไม่ให้เขามีโทรศัพท์ใช้ ในท่ามกลางห้องประชุมอะมันมีฝรั่งผู้หญิงคนหนึ่งนะก็คือพูดฮัลโหลคือพูดเป็นภาษาอังกฤษอะว่ากำลังพูดโทรศัพท์อะ ทุกคนก็หันไปมองหมดเลยอ่ะเก็บโทรศัพท์แล้วทำไมพูดได้วะที่แท้ ขนาดไม่มีโทรศัพท์ยังขอพูดเลย คือทุกคนก็แปลกใจมากเลย นี่เป็นเรื่องจริงนะคือคล้ายๆกับว่าไม่มีโทรศัพท์แล้วอ่ะ ยังยกมือขึ้นมาพูดด้วยความเคยชินเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นการที่ว่าอิทธิปลิโพธมันกังวลใจในการที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะ ดิฉันว่าเด็กยุคนี้ ถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนหรือสมาร์ทโฟนตกน้ำเขาถึงต้องคิดไอ้สมาร์ทโฟนที่ตกน้ำแล้วมันไม่เป็นไรอะไรเงี้ย นี่อันที่หนึ่งดิฉันว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยอิทธิฤทธิ์ยุคเนี่ยสมาร์ทโฟนอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองก็คือ พ้นจากสื่อออนไลน์ทุกชนิดนะซึ่งเราเป็นตัวที่เก็บความลับไว้อันดับที่สองก็คือ เครื่องรางของเครื่องศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บางคนเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เคยห้อยไว้จากคอแล้วถอดออกระหว่างอาบน้ำแล้วลืมใส่โอ้โหบางคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หายเนี่ย มันเหมือนกับ เขาเสียความมั่นใจไปในตัวเองเลยนะ อันนี้คุณก็ถามตัวเองแล้วกันว่าพระห้อยคอหรืออะไรที่คุณคิดว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยห้อยอยู่ติดตัวอยู่แล้วหายไปจะรู้สึกอะไรไหม ความรู้สึกมันจะหายว่ามันจะสูญเสียความมั่นใจอะไรไปไหมบางคนก็เลยฟุ้งซ่านเลยว่าโอ้โหมันจะเป็นไรไหมเนี่ยเราจะเดินทาง ที่ขำก็คือบางทีออกไปแล้วตั้งเป็นนานๆนะครึ่งชั่วโมงยังต้องย้อนกลับไปเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเพราะว่าทนขับรถต่อไปไม่ไหวอ่ะไอ้นี่เขาเรียกว่าทนความกังวลใจไม่ไหวอ่ะทนปริโภคตัวนี้ไม่ไหวต้องย้อนกลับไปเอา ข้อที่สามก็คือการที่เรากังวลใจอะไรสักเรื่องอ่ะที่มันเป็นเรื่องที่ค้างไว้ในใจฮะทำให้เราคล้ายๆกับว่าไม่สามารถจะออกไปได้อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกความกังวลใจเกี่ยวกับอะไรอย่างเช่นว่า กังวลใจ ที่เราติดหน้าที่เนี่ยหน้าที่ที่เราจะต้องทำ พอเราเป็นอะไรไปเนี่ยความกังวลใจที่เป็นหน้าที่โดยเฉพาะเราคิดว่าหน้าที่ของเราสำคัญน่ะถ้าไม่มีเราแล้วคนอื่นต้องหยุดชะงักอย่างเงี้ยมันจะเกิดความกังวลใจ ฉะนั้นเวลาที่บุพการีมีลูกเล็กๆแล้วเกิดจะต้องมีอุบัติเหตุเพศภัยไม่สบายอย่างเงี้ยมันจะเกิดความทุกข์ทับซ้อนขึ้นมา มันจะกังวลใจว่าถ้าไม่มีเราแล้วมันจะเกิดการเดือดร้อนกับคนอื่นเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นบุพการีคนมีหน้าที่อะไรสำคัญสำคัญน่ะถ้าเขาเป็นอะไรไปแล้ว เขาจะรู้เลยว่า คนที่จะต้องอาศัยเขาเป็นตัวแรกที่เปิดเหตุปัจจัยเนี่ยฮะมันจะเดือดร้อน อย่างเช่นอาจจะคนบางคนเป็นยามรักษาความปลอดภัยอะไรเงี้ยมีกุญแจห้องนั้นห้องนี้ไว้ ถ้าหากว่ากุญแจไม่ได้อยู่ที่เขากว่าจะหากุญแจมาเปิดได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทำนองเนี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอันที่ว่ามันจะทำให้คนเกิด ความกังวลใจ นั้นความกังวลใจของอิทธิฤทธิ์เนี่ยดิฉันว่าอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากว่า เรารู้สึกลึกซึ้งในหน้าที่ที่เราต้องทำแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการรู้สึกที่เรารักและหวงแหนอะไรสักอย่างหนึ่งของเราอะ แล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นอะ จิตมันก็จะคอยห่วง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมมติว่าเรามีอาชีพที่เป็นผู้ชำนาญการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทันใดนั้นเนี่ยความชำนาญการของเราเนี่ยมันทำไม่ได้ ยกตัวอย่างนะคะ ดิฉันว่าคนที่เคยเป็นหมอนวดเนี่ย มีความชำนาญการในการนวดเนี่ย พอถูกล็อกดาวน์เนี่ย หมอนวดทุกคนเนี่ย ถูกปิดฉากหมดเลย รายได้ที่เคยมีทุกวันเนี่ยมันถูกปิดมาเป็นปีๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดิฉันว่ามันจะเกิดปริโภทขึ้นนะ ก็คือเพราะว่าเขาถูกห้ามไม่ให้เข้าไปนวด อันนี้ก็เป็นข้อที่ว่าความชำนาญการของเขาในการนวดน่ะ ถูกตัดทอน เขาก็จะมีปริโภทก็คือกังวลใจว่าอ้าวเราจะทำยังไงเนี่ย ไหนจะเงินก็ไม่ได้ สองก็คือประสบการณ์ของเขา ความกังวลใจทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เกิดจากนักกีฬาที่ถูกแบน ได้ข่าวว่านักกีฬาของไทยอ่ะ ยกน้ำหนักของไทยอ่ะถูกแบนเป็นปีเหมือนกันนะ ถูกแบนยกทีมเลย เพราะอะไรเขาไปจับได้ว่ามีสารกระตุ้นในเลือดหรืออะไรประมาณเนี้ยต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเยอะแยะ ลักษณะเนี้ยคืออิทธิปริโภท เป็นความกังวลใจ ที่มันเกิดจากการที่เราอ่ะมันมีความชำนาญอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วความชำนาญอันนั้นเนี่ย มันกระทำไม่ได้ เนื่องจากอะไรสักอย่าง อันนี้ก็คือข้อนี้ฮะอิทธิปริโภท ดิฉันยกตัวอย่างไว้ดีแล้วว่าคนบางคนเนี่ย ไม่ยอมมาปฏิบัติธรรม เพียงเพราะเขาเก็บสมาร์ทโฟนเอาไว้เลย เขาไม่ให้ใช้ แค่ไม่ให้ใช้สักห้าวันอย่างเงี้ยคนบางคนก็ทนไม่ไหวละ อันนี้ที่ดิฉันพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ คนจะมาปฏิบัติธรรมเขาต้องถามว่า เก็บสมาร์ทโฟนเขาไว้ห้าวันนะ แล้วถ้าเขามีเหตุขัดข้องยังไงจะต้องทำยังไงคือเราจะต้องหาทางออกให้เขาจนกระทั่งเขาวางใจว่าเขาจะวางสมาร์ทโฟนไว้ให้แล้วโดยต้องให้เบอร์ของเราอะที่เขาสามารถที่จะติดต่อกับปัญหาของเขาได้ให้เบอร์ไว้ให้ไปติดต่อกับคนนี้เขาถึงจะยอมให้สมาร์ทโฟนเรานะ หวังว่าคงเข้าใจนะคะเนี่ยเรียกว่าอิทธิปริโภทซึ่งคนยุคนี้มันจะมีอิทธิปริโภทเยอะมากเลย โลกธรรมแปดของมนุษย์เนี่ย มันก็มีแค่สองกลุ่มเท่านั้นเองคืออิทธารมณ์กับอนิถารมณ์อิทธารมณ์ก็ได้แก่อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่า เราโชคดีเราได้เหตุปัจจัยนั้นมาก็เรียกว่าลาภ หรือคนที่คล้ายๆกับทำให้ตำแหน่งฐานะของเรา ได้กระเตื้องขึ้น ก็เรียกว่ายศ ยศนี่บางทีมันเป็นคล้ายๆกับค่านิยมที่มันเราถูกกระตุ้นขึ้นมาเองนะคะ อย่างเช่นว่าเคยมีคนไทยเนี่ยเคยอยู่บ้านไม้พอเขาถูกได้เปลี่ยนมาอยู่บ้านตึกอ่ะเขารู้สึกฐานะเขาดีขึ้นนะมันเป็นเรื่องแปลกเลยดิฉันพบว่าคนชนบทมีความรู้สึกอันนี้นะ เขารู้สึกว่าบ้านตึกอ่ะมันดีกว่าบ้านไม้ ว่าจะหาคนที่บอกโอ้ยถ้าอย่างนั้นเอาบ้านไม้มาขายฉันก็แล้วกันอ่ะฉันอยากได้ไม้เก่าๆอย่างเงี้ย นี่เป็นความรู้สึกของคนชนบทจำนวนไม่น้อยเลยนะเขามีความรู้สึกว่าเขาอะสถานภาพก็ดีขึ้นอ่ะเมื่อเขาได้อยู่บ้านตึกแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะเวลามาอยู่คนชนบท นอกจากนี้คนชนบทเนี่ยนะคะ ก็ยังติดการจัดงานศพการจัดงานแต่งงานเนี่ยโดยเฉพาะงานศพเนี่ยโหเขาจะติดมากเลยที่จะต้องจัดให้ใหญ่โตอ่ะคือให้มีเสียงระบือไปว่างานศพของเขาเนี่ยที่จัดให้บุพการีอ่ะมาจัดได้ยิ่งใหญ่เนี่ยอันนี้ฮะเป็นสรรเสริญที่คนชนบท ยังออกไปไม่ได้เลยนะพวกประเพณีเนี่ยถ้าเขาสามารถจะทำได้เนี่ยเขาจะพยายามทำให้มันยิ่งใหญ่ เกือบทั้งนั้นเลยฮะแทบจะไม่มียกเว้นอะไรเลย แม้ว่าเงินนั้นเนี่ยไปกู้เข้ามาทีละหลายแสนเขายังลงทุนเลย เพื่อกิจเนี่ยคือจิตมันยอมลงทุนไปกู้เป็นแสนแสนตัดที่ดินขายเพื่อที่จะจัดงานให้ใหญ่เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเขาต้องทำ อันนี้ฮะมันเป็นสิ่งที่คนชนบทยังติดอิทธารมข้อสรรเสริญจัดงานเนี่ยต้องให้มัน ใหญ่ใจถึงอะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะมากเลยคนชนบทจะติดมากแต่ดิฉันเป็นคนชั้นกลางนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดขนาดไหนเพราะว่างานแต่งงานของดาราอะไรที่รวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจัดใหญ่ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของสรรเสริญเพราะฉะนั้นการจัด คำสรรเสริญของสังคมไทยนี่จะผูกพันอยู่กับประเพณีและความเชื่อนะ แล้วก็ไม่ทำก็ไม่ได้ลงทุนกันมากมาย ฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นอย่างเนี้ยค่ะว่าอย่างเนี้ยคือความสุขคือความดีคือความเจริญอย่างเงี้ยมันเป็นอิทธารมที่ได้มาด้วยความเชื่ออย่างเงี้ย มันก็จะเกิดจากการที่เราอะ เกิดมาแล้วมีวิปลาสีนะคะ วิปลาสีก็คือสิ่งที่เป็นปฏิกูลร่างกายของเราเป็นปฏิกูล แต่เราก็พยายามที่จะมองมันว่ามันเป็นของ สวยงามนะ ร่างกายของเราเนี่ยมนุษย์คนไหนเนี่ยรวมทั้งสัตว์ด้วยนะ มนุษย์ที่ไม่ได้เข้าใจความจริงเนี่ยไม่เคยได้พิจารณาความจริงยังไงยังไงเขาก็ยัง รักร่างกายของเขาอะ พยายามที่จะรักษาร่างกายของเขาให้ถึงที่สุดนะ เพราะฉะนั้นร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันจึงเป็นที่ตั้งแห่งการที่จะดูแลรักษาปกป้องเนี่ย มากมายเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายนี่จริงๆที่มันพัฒนาขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อที่จะรักษาร่างกายเอาไว้เนี่ยลองคิดให้ดีนะความรู้ทั้งหลายทั้งปวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรเนี่ย มันจริงๆแล้วที่เกี่ยวข้องกับดูแลปกป้องรักษาร่างกายของเราให้มีสุขภาพดีให้ยืนยาวเนี่ยมันจะมีความรู้อย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายมันก็คือวิปลาสข้อที่หนึ่งที่เราสุดโต่งในการที่จะต้องดูแลรักษาร่างกายของเราจนกระทั่งมันเกิดความผิดปกติอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดปริโภทขึ้นมา ข้อที่สองก็ดิฉันว่าสื่อออนไลน์เนี่ย มันทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งตัดต่อมันเป็นมายาเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเจริญพัฒนา ที่เราจะต้องกระทำตามทั้งๆที่มันทำให้มนุษย์เนี่ยถ้าเข้าไปใน smart city หรือเข้าไป ในภาพเสมือนจริงอ่ะมันกลับทิ้งความจริงตรงหน้าไปอย่างน่าเสียดายแล้วเข้าไปอยู่ในความลวงสมบูรณ์แบบจุดที่มันเป็น smart city หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ตรงกันข้ามกับคำสอนของพระพุทธเจ้าหมดเลย คำสอนของเรา จะต้องให้ระวังแม้แต่ความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นว่าเราเจ็บเราป่วยเรากลัวโควิด สิบเก้า เนี่ยท่านก็ให้ระวังว่าลักษณะทั้งหมดเนี่ยมันเป็น เพียงมโนภาพของจิตนะ เรายังอุตส่าห์ใช้เครื่องมือเพื่อที่จะหลอกตัวเองให้มันลึกลงไปกว่านั้นอีกแค่เป็นข่าวโควิด สิบเก้า ท่านก็ให้ระวังว่าเนี่ยมันเป็นมโนภาพนะมันไม่ใช่เรื่องจริง แค่ข้อแรกนี่เราก็ยังไม่กลัวแล้วเรายังจะสร้าง smart city สร้างเมืองเสมือนจริงแล้วให้ซื้อบัตรผ่านเข้าเมืองเนี่ย ดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของมิจฉาทิฏฐิของโลกาภิวัตน์ซึ่งถ้าใครยินดีจะเป็นสมาชิกแบบเนี้ยมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยได้แบ่งคนไว้สี่ระดับเสมอก็คืออุคติตันยูก็คือพวกที่ตั้งหัวข้อไว้แล้วก็สามารถจะเข้าใจว่าสัจธรรมที่แท้จริงคืออะไรคิดว่ายุคนี้คงไม่มีแล้วอะถ้ามีพระพุทธเจ้าคงจะเอาเก็บไปหมดแล้ว ก็เหลือวิปจิตัญญูก็คืออย่างเช่นคนที่ว่าเข้าไปศึกษา ต้นธาตุต้นธรรม คืออยากรู้ว่าความรู้สังเคราะห์ขึ้นมาได้อย่างไรทำไมพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติสิ่งนี้ทำไมนักวิทยาศาสตร์จึงทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะเรียกว่าพวกที่พยายามเข้าไปหาความจริงในหัวข้อธรรมแต่ละอย่างเนี่ยพยายามจะไปทดลองทดสอบเนี่ยว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เรียกว่าวิปจิตัญญู พวกที่สามก็พวกเนยยะ พวกเนยยะนี่ก็คือพวกที่ฟังซ้ำๆฟังซ้ำๆเรื่องเดิมๆฟังซ้ำๆมันจึงมีนางนาคพระโขนงหลายเวอร์ชั่นมันจึงมี นิยายเรื่องเดิมเอามาถ่ายหลายๆเวอร์ชั่นเนี่ยลักษณะแบบนี้เรียกว่าเนยยะคือคนมันไม่เบื่อเราจะฟังนิทานเรื่องเดิมแต่คนเล่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็จะฟังได้ฟังซ้ำๆเพื่อให้เกิดความศรัทธาซ้ำๆลักษณะอันนี้เรียกว่าเนยยะ แต่ศาสนาพุทธเนี่ยได้มีอีกอันหนึ่งก็คือพวกที่มีเหตุผลของตัวเองมีความเชื่อของตัวเองพวกนี้เขาจะบอกเลยนะ ว่าเขาไม่มีศาสนาหรืออะไรแบบเนี้ยแต่พวกไม่มีศาสนาเนี่ยบางทีเขามาเจอพุทธศาสนานะ เขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ คือที่ฉันสอนที่สวนโมกเนี่ยจะมีคนที่เขาบอกว่าเขาไม่มีศาสนาเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ยอมบอกเลยเขาบอกเขาไม่เขาไม่ใช่คริสต์ไม่มีศาสนาใดๆเราก็บอกไม่มีศาสนาแล้วคุณต้องเชื่อเรื่องอะไรเขาบอกเขาเชื่อใจเขา ว่าเขาจะรู้สึกยังไงอยากได้อะไรลักษณะพวกไม่มีศาสนาเนี่ย ถ้าหากว่าเขาไปติดข้องในเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเนี่ยฮะมันก็จะจมอยู่ในเรื่องนั้นเนี่ยเป็นอัตตานุทิฏฐิออกมายากมากเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นพวกอัตตานุทิฏฐิพวกที่ถือดีว่าไม่มีศาสนาดูหมิ่นประเพณีอริยประเพณีว่าโอ้ไม่จำเป็นทำให้คนงมงายดูหมิ่นเนคขมะการบวชสามเณรการบวชชีพราหมณ์ฤดูร้อนว่าเอาเด็กเข้าไปทำให้เสียสุขภาพอะไรประมาณเนี้ยพวกเนี้ยเขาเรียกว่า พวกปทปรมะ คือไม่สามารถที่จะมองสัจธรรมอะไรเลยมีแต่อัตตานุทิฏฐิ มีแต่ความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีเหตุผลและเป็นเหตุผลของมิจฉาทิฏฐิที่จะเอาตัวเองอ่ะเป็นจุดเด่นของความเห็นไม่ว่าเรื่องอะไรอ่ะกูจะพูดถูกไปหมด ไม่ได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นอนัตตาธรรมพวกที่อัตตานุทิฏฐิเนี่ยเป็นพวกที่มีเหตุผลหาเหตุผลเข้ามาสามารถที่จะใช้ตรรกะได้คล่องแคล่วนั้นตรรกะเนี่ยฮะที่มันถูกนำมาใช้แล้วดูดีเนี่ยโดยที่ไม่ได้เข้าถึงอนัตตาธรรมว่าตรรกะทุกชนิดมันวิบัติได้นะฮะถ้าหากว่าคุณอยากเอาชนะ หรือมีโลภะจิตที่อยากจะเอาชนะใครๆทั้งปวงหรือพวกหลงตัวหลงอำนาจอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไม่ได้เข้าใจว่าตัวเองกำลังอยากได้อำนาจอยู่เนี่ยเป็นโลภะจิตที่มีแต่ความหลงผิดอย่างเดียว ลักษณะอันนี้โลกธรรมแปด มันจึงเป็นสิ่งที่มันอยู่คู่กับมนุษย์ จนกว่ามนุษย์ผู้ใดก็ตามที่มีความทุกข์ที่ถึงพร้อม แล้วได้รับความวิบัติอย่างถึงที่สุด ถือว่าความทุกข์เนี่ยที่มันทำให้มนุษย์เนี่ย เข้าตาจนนะจนไม่รู้จะหาทางออกได้ไหนเนี่ยในศาสนาพุทธถือว่าความทุกข์มันจะมีคุณที่สุดเลย มันจะทำให้มนุษย์เนี่ยหันกลับเข้ามาหา มองหาทางออกและที่พึ่งที่แท้จริง งั้นผู้ใดเห็นพระคุณของความทุกข์อ่ะ มันก็จะหันหน้าเข้ามาหาความจริง แต่ตราบใดที่ยังพยายามที่จะกำจัดทุกข์นะ แล้วพยายามมีอัตตานุทิฏฐิว่ากูแน่กูจะต้องจัดการกับไอ้ทุกข์อย่างนี้จะเป็นทุกข์ของสังคมก็คิดว่าแนวความคิดของเราอ่ะกูแน่กูจะเอาแนวความคิดอันเนี้ยไปช่วยทำให้สังคมดีขึ้นเนี่ยพวกเนี้ยเรียกว่าอัตตานุทิฏฐิไม่สามารถที่จะเข้าใจอนัตตาธรรมได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยแม้กระทั่งสิ่งไร้ชีวิตหรือสิ่งมีชีวิตนะซึ่งมากมายทุกอย่างมันจะต้องไปเป็นตามเหตุตามปัจจัยเป็นธรรมดาและมันเป็นอนัตตาธรรมที่ควบคุมบังคับไม่ยากยกเว้นสิ่งที่เราควบคุมบังคับได้รู้สึกควบคุมบังคับได้อะมันต้องเกิดจากมนุษย์เราตกลงพร้อมใจที่จะยอมเชื่อข้อบังคับอันเนี้ยแล้วเห็นว่าข้อบังคับอันนี้มีประโยชน์กับตัวเขาด้วยจริงจังเขาถึงจะยอมเชื่อ จริงๆแล้วข้อบังคับทั้งหลายของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอ่ะมันเป็นข้อบัญญัติที่มนุษย์ให้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นโลกาภิวัตน์ได้เพราะอะไรเพราะมนุษย์ยอมเชื่อว่าอันเนี้ยมันจะมีประโยชน์กับตัวเขาเองถ้าเขาทำเช่นนี้ การที่สังคมไทยเปลี่ยนระบบชั่งตวงวัดเนี่ยเป็นระบบเมตริกก็เพราะยอมเชื่อว่าถ้าเราเชื่อแล้วเราใช้โลกาภิวัตน์ได้เนี่ยคนไทยเราก็จะใช้ความรู้ที่ผลิตออกมาจากตะวันตกได้อันนี้มันเป็นความเชื่อที่เล็งไปถึงผลประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเล็งผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องเข้าใจด้วยว่าผลประโยชน์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็จะมีโทษตามหลังของมันอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของพระเจ้าท่านไม่ได้วางหลักอะไรไว้แน่นอนในทางสายกลางท่านเพียงแต่ห้ามความสุดโต่งไว้สองทาง คือสุดโต่งในการใช้วัตถุแก้ปัญหาทุกอย่างเลยเรียกว่ากามสุขาริการนุโยคนี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะว่าเชื่อว่ารูปมันเนี่ยสามารถที่จะให้สัจธรรมทุกอย่างได้ หรือสุดโต่งในการที่จะใช้จิตเนี่ย แก้ไขอะไรก็ใช้เรื่องจิตอย่างเดียวปล่อยวางอย่างเดียวเลยเนี่ย ทุกอย่างให้ตีเป็นเรื่องจิตอย่างเดียวนี่ก็เรียกว่านิรัตตานะคะคือเป็นการสุดโต่งในการใช้จิตเป็นใหญ่เออะไรก็จะปล่อยวางอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าอ่ะพูดถึงนะถ้าคนถูกอุบัติเหตุอย่างเงี้ย แล้ว เขากำลังเจ็บอยู่เราบอกให้ปล่อยวางอย่างเงี้ยแทนที่จะพยายามปฐมพยาบาลเขาหรือเรียกรถพยาบาลมาช่วยอย่างเงี้ยบอกให้เขาปล่อยวางอย่างเงี้ย มันใช้ผิดที่เลยมันจะต้องรีบพาเขาเนี่ยไปหาหมอเพราะเขาถูกอุบัติเหตุ ลักษณะแบบเนี้ยหรือคนที่ถูกงูกัดอย่างเงี้ยบอกให้ปล่อยวางปล่อยยังไงมันจะต้องหาวิธีแก้ไขไม่ให้เขาไอ้พิษงูมันเข้าไปทำร้ายเขาจนถึงชีวิตเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าปล่อยวางอย่างนี้นะฮะ ลักษณะของโลกธรรมแปดอ่ามันโลกธรรมแปดที่เกี่ยวกับร่างกายยังไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับโลกธรรมแปดที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณคือมนุษย์เรามีความทุกข์เนี่ยไม่ใช่เรื่องจากร่างกายนะความทุกข์ของมนุษย์ขณะนี้ไม่ใช่เรื่องจากการไม่มีอาหารกินหรือไม่มีข้าวของใช้ที่จะอำนวยความสะดวกเนี่ยจริงๆแล้วขณะเนี้ย โลกาภิวัตน์เนี่ยหรือประเทศไทยเนี่ยมันจะมีทุกข้าวของครัวเรือนเนี่ยมีข้าวของใช้มีระบบสาธารณูปโภคที่ดีพอใช้ดีพอประมาณเกือบทุกครัวเรือนเลย แต่ปัญหามันอยู่กับการที่ ไม่พอใจมากกว่าว่าสิ่งที่เรามีมันสะดวกไม่พอ มันสบายไม่พอ มันให้ความทันใจเราไม่พอลักษณะแบบนี้ต่างหากนะ ที่ว่ามันเป็นลักษณะของจิตที่มันไม่สามารถจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีมีเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอเป็นลักษณะของการที่เอาโลภะจิตนำหน้า อิทธารมณ์ทั้งปวงเนี่ยเป็นลักษณะของมิจฉาทิฏฐินะคะซึ่งเราควรจะต้องกลับมาสอนโยนิโสมนสิการเสียใหม่ว่าสิ่งทั้งต่างทั้งหลายทั้งปวงที่เราจะได้มาแต่ละอย่างเนี่ยเช่นเราคิดว่าแหมค่าน้ำมันแพงค่าไฟมันแพงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นค่าไฟค่าน้ำที่เราจ่ายอ่ะมันแค่เป็นส่วนเล็กน้อยของความจริงที่กว่าเขาจะสร้างน้ำหรือสร้างไฟมาได้เนี่ย จริงๆแล้วรัฐบาลไม่ใช่คิดแค่น้ำค่าไฟเนี่ยได้กำไรหรือขาดทุนนะเพราะมันเป็นสาธารณูปโภคที่มันต้องลงทุน ทุกอย่างเนี่ยมันราคาแพงกว่าคือมันจะมีค่าที่เราอ่ะไม่เคยคิดถึงเลยคือค่าที่ธรรมชาติต้องปรับสมดุลให้เราทุกครั้งที่เราได้รับความสะดวกและความสบายเนี่ยคือกฎแห่งธรรมชาติธรรมดา ไม่ว่าเราจะใช้อะไรอ่ะถ้ามันใช้เกินสมดุลเนี่ย สิ่งที่เราเป็นหนี้แน่นอนที่สุดคือเราต้องเป็นหนี้กรรม ที่เราได้กระทำต่อธรรมชาติทั้งปวงตลอดเวลาขณะที่เรายืนอยู่หายใจอยู่กินอาหารอยู่ ถ่ายปฏิกูลอยู่เนี่ย สิ่งที่จะต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างจากพฤติกรรมความเชื่อ อะไรทั้งหมดทั้งสิ้นของเรา มันก็คือธรรมชาติกฎของธรรมชาติธรรมดา ถ้ากฎของธรรมชาติธรรมดาเนี่ย ไม่สามารถที่จะสร้างสมดุลให้กับเราได้ต่อไป สิ่งเหล่านั้นมันก็จะเกิดการยับยั้งป้อนกลับมนุษย์ก็จะต้องได้รับผลกรรมจากที่ตัวเองมีมิจฉาธรรมเนี่ยเป็นธรรมดา ถ้าสำนึกไม่ได้ก็จะต้องเกิดวิบัติ ถ้าสำนึกได้ก็จะเกิดสัมมาทิฏฐิคือรุ่งอรุณของการที่จะแก้ไข แก้ไขอะไรก็คือแก้ไขที่ตัวของเรา ไม่ใช่ไปแก้ไขที่สังคม หรือพยายามที่จะไปล้มล้างสถาบันนู้นสถาบันนี้เนี่ย ทุกคนหันกลับมาในพุทธศาสนาเนี่ยทุกคนต้องหันกลับมาแก้ไข ดูข้อบกพร่องของตัวเราเอง โดยใช้สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้วางหลักไว้ดีแล้วเนี่ย พูดง่ายๆว่า ถ้าทุกคนได้หันกลับมามองตัวเอง แล้วแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง ถ้ามองตัวเองไม่เห็นก็พยายามมีศรัทธาทำบุญกิริยาของตัวเองได้ให้ดีทุกวันอย่างเงี้ย ในที่สุดเนี่ยมันก็จะมีพุทธศรัทธาเกิดขึ้นเองจากการที่เราแค่เชื่อในบุญกิริยาวัตถุสิบเนี่ย ขอยุติแค่นี้นะคะ